สวัสดีค่ะ พบกับช่องออฟกกอกนะคะ หลังจากฝนหยุดตกนะคะ เดี๋ยวเราไปยกยอกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ห้วยบางทรายก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ พ่อนิ่มก็ไปก่อนแล้วนะคะ เราต้องใส่รองเท้าบูทนะคะ <laughs> อากาศดีนะคะ จนหนาว นี่นะ เอฟ ซี หมอกขึ้นนะคะ เห็นไหมคะภูเขาข้างหลัง ก็จะมีหมอกขึ้นนะคะ ที่อยู่ด้านหลังเลย เราไปกันค่ะนะคะ โอ้โห เขามาดำนาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะดูด้านนู้น นี่ โอ้โห นี่นะคะ ฝั่งนี้ เอฟ ซี ดูดูดูสวยมาก นี่หมอกม่านขึ้นแล้วนะคะ สวยๆเลยป๊าด งามมากเลยค่ะนะคะ ตอนนี้หมอกกำลังขึ้น ตามภูเขานะคะ หลังจากฝนหยุดตก แถวนี้เขาดำนากันหมดแล้วนะคะ นี่ โอ้ ติดแล้วค่ะ ข้าวก็เขียวแล้ว นี่ ทางนู้นก็จะมีคนถอนกล้านะคะ เอฟ ซี นู่น ถอนกล้ากันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงดำนาเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ นู่นพ่อนิ่มไปแล้วนะคะ แบกยกยอไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ย ได้อยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้ เอฟ ซี เราก็ถ้าถ้ายกได้เราก็จะเอาไปปล่อยไว้ในสระนะคะ วันนี้ นี่นะคะ กลางยกยอก็จะกลางแบบนี้นะคะ ถูกไหมคะคุณพ่อ กลางถูกไหม ฝั่งนั้นก่อน แล้วก็จะมาฝั่งนี้ นี่แหละ โอเค โอเค โอ้ น้ำขุ่นอยู่นะเนี่ย โอ้บางทรายแสดงว่าฝนตกด้านบนแบบแรง ว่าว่าฮักซะบอก วันก่อนนั้นได้ปลากดก็เอาไปปล่อยในสระนะคะ วันนี้ยิ่งเอาไปปล่อยแล้ว
ล้มลง
ปุ๊บปุ๊บ อืม ได้แล้วค่ะ ไปกันนะคะ เอฟ ซี ไป เป็นแล้ว อันนี้ยกยอแบบถี่นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ น้ำแบบมาเร็วมากเลยนะคะ ไม่รู้จะยกไหวไหมเนาะพ่อ โอ้น้ำวนนะคะ จากห้วยบางทราย ปึ๊บ อือหือ นี่นะคะก็ น้ำขุ่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูน้ำ นี่ น้ำกำลังมา ไปเอานั่นเหรอพ่อ ลงมานะคะ ลืม เอฟ ซี
ผมบอกอยู่
เดี๋ยวให้พ่อไปเอาแนวมาใส่เนาะ แล้วก็จะเอาปลาไปปล่อยไว้ในสระของเรานะคะ ถ้ามันได้นะ ถ้าไม่ได้ก็แปลว่าไม่ได้ นี่เดี๋ยวคุณแม่จะไปยก ไม่รู้จะยกได้ไหมเนาะ เอฟ ซี ทำไมน้ำมาเร็วมาก เดี๋ยวบอกแล้วว่าตกลงไปเนี่ย โอ้สิลีกน้ำท่านไหวบนนี้ คือมาเร็วแท้ อึ๊บ เห็นแต่ขี้เหงื่อทั้งหมดอันนี้ มีมีปูมาแล้วหนึ่งตัว โอ้ น้ำยังไม่ค่อยเยอะนะคะนี่ น้ำบางทรายจะมาก่อนน้ำภูเขาจะมาทางด้านนี้ โอ้โหเร็วมากเร็วมากไม่เห็นปลาสักตัว นี่นะคะ มีแต่ปูนะคะนี่ถูก ปูขี้เหล็ก นู่นนะคะ เอฟ ซี นะคะ ดูภูเขานะคะ นี่นะคะ เขาเหล็กไฟนะคะ นี่ที่เราเห็นกันอยู่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ โอ้ สวยมาก มีทุ่งนา มีภูเขา มีม่านหมอกนะคะ บนภูเขา นี่นะคะ เอฟ ซี น้ำมาเร็วมากเลย นี่ นี่ให้ดูนะคะว่าน้ำ คะ ได้เอาไปลงเลย แต่ว่าบ้านเราก็จะไม่ค่อยมีปลานะคะ เอฟ ซี ยกดูน้ำเล่นๆ ขอให้ฝนหยุดตกนะคะก็ได้มายกแค่นี้ก็โอเคแล้ว ป๊าดว่าถือจักโต แต่ก็มีลุ้นไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าน้ำแบบเยอะเลยนะคะนู่น กำลังมา เขาเรียกว่าน้ำหมากบ่พ่อ
น้ำหลากน้ำหลาก
น้ำหลากแต่บ้านเราเอิ้นว่าน้ำหมากนะคะ น้ำขุ่นนั่นแหละนะคะเหมือนกาแฟเลย นี่ เอฟ ซี ดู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 นะคะ มันก็จะมีนะคะนี่โอ้ยน้ำขุ่น
ฝั่งนี้ไม่ลงมาบอก
ฟังข้างบนภูเขาทางห้วยสีฐานไม่เห็นมีนะคะมีเฉพาะ เพราะว่าฝนตกที่กวนบุญแบบแรงนะคะ อุ้ยมีลุ้นนะคะ ยกจนตัวโก่ง ถ้าไม่ถูกก็เดี๋ยวขึ้นแล้วนะพ่อ รอดูอีกสักแป๊บนะคะ นี่ อันนี้ก็ถ้าถ้าถูกปลานะได้ก็จะเอาไปไว้ในสระนะคะ เอฟ ซี เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็จะเลี้ยงทุกปลานะคะ เย็นนี้ก็มีแล้วกับข้าวนะคะทอดไก่เหมือนเดิมนะคะส้มตำ แต่ลูกๆไม่รู้จะทอดไข่เพิ่มหรือเปล่านะคะ อะไรนะก้อยหมากลิ้นฟ้าก็ยังใช่ไหมพ่อ ใส่น้ำเค็มเพราะว่าทำเยอะมากนะคะ <laughs> ก็กินไม่หมดน่าจะกินถึงเย็น มีลุ้นอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ ปลาก็จะถูกเฉพาะช่วงเป็นเวลาที่แบบปลาขึ้นปลาลงนะคะอันนี้คือไปทั่วหมดแล้วค่ะปลาก็จะไม่ค่อยได้นะคะถ้าฝนตก ก็ไม่ได้แต่เราก็อยากจะมายกนะคะมายก ให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าแบบนี้นะคะถ้าฝน หยุดตกนะคะชาวบ้านก็จะมายกยอกันแบบนี้แหละค่ะนะคะ ถ้าปลาขึ้นปลาลงนี้ก็พอได้ฝนตกใหม่ๆนะคะก็จะได้แล้วก็เวลาปลาจะลง ก็ช่วงใกล้ๆหน้าหนาวเนาะฝนจะหมดนี่แหละนะคะก็ถูกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะคะอันนี้คือฝนตกหลายรอบแล้วปลาก็ไปเที่ยวนะคะทุกๆที่แล้ว ก็ฝากด้วยนะคะสินค้า ที พี Skin นะคะไม่ว่าจะเป็นเซรั่มนะคะเจลล้างหน้าครีมอาบน้ำ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะคะสบู่ Honey Soap ที พี Coffee ที พี โกโก้ซื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ นะคะ สั่งนะคะผ่านช่องแม่ออฟกกอกหรือว่าช่องไหนๆก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ